หน้าใหญ่ใช่ไหมล่ะ หลายๆคนอาจจะตกใจอะไกลๆก็ได้ ก็ say hello ตอนดึกๆนะคะสำหรับคนไหนที่ดูบอลตอนดึกก็ ก็ขอให้เชียร์กันสนุกๆนะ นะคะ ก็เข้าใจหลายคนแบบว่าคงแบบ เอ่อบางกลุ่มอาจจะแบบว่าไปเชียร์บอลที่ตามร้านอาหารหรือ ร้านเหล้าหรือร้านอะไรอย่างนี้ก็ ยังไงก็เวลากลับบ้านก็ขอให้ขับรถกลับดีๆนะจ้าอย่าเมาแล้วขับนะ ก็วันนี้ก็ขอเชียร์สเปนนะ จริงๆก็ <laughs> ตอนแรกก็ ไม่อยากจะเมาตอนแรกก็ มันก็มีใจนิดนึงแหละให้สเปนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเห็นพี่ลูนี่เขาอยู่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออเชียร์อังกฤษดีกว่า นะ โอเคแต่ว่าสเปนเข้ามาถึงรอบชิงแล้วอะไรอย่างงี้กับอิตาลีก็ ก็ให้กำลังใจเขานิดนึงนะคะสำหรับคนที่เชียร์สเปนก็มาช่วยกันเชียร์นะคะให้ชนะเนาะในวันนี้ คนที่เชียร์อิตาลีก็ ก็อะไรดีอะ <laughs> โอเค ถึงบอลจะแพ้หรือชนะมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็เป็นการแข่งขัน เพราะการแข่งขันทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีผลแพ้ผลชนะออกมาเสมออยู่แล้วนะคะ ก็ ขอให้เชียร์สนุกๆนะคะ อย่าซีเรียสเนาะกับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงก็อย่าซีเรียสเนาะหลายคน เข้าใจอารมณ์คนที่แบบว่า เออเชียร์บอลแล้วแบบว่ามัน ให้ใจเขาไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ผลออกมาเป็นยังไงก็อย่าซีเรียสกันนะเบียร์ก็จะ เนี่ยตอนเนี้ยทีวีเบียร์มันดูไม่ได้ไงเดี๋ยวเบียร์จะเปิดทางเน็ตดูแล้วกัน ก็ โอเค ไม่รู้ทางไหนมันเน็ตมันจะไอ้นี่หรือเปล่างองแงหรือเปล่าเพราะตอนนั้นดู ดูอังกฤษก็เน็ตก็งองแง เหมือนกัน ไม่ค่อยชัดเลย เบียร์ไปเนี่ยอะไรนะคะ เอทีวีของเบียร์ติดทูเบียร์ดูไม่ได้ใช่ปะแล้ว มีคนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ให้หาอะไรนะนี่เป็นสายอะไรนะหนวดกุ้งเหรอใช่ปะเขาเรียกว่าหนวดกุ้งป่ะเออนั่นแหละในห้องเบียร์ไม่มีไงแต่ตอนนั้นเคยแต่ตอนนั้นเคยแบบว่า ก่อนที่ทูเขาจะเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันของเขาเนี่ยก่อนหน้านั้นมันสามารถที่จะแบบเปลี่ยนสายไงสายสัญญาณได้สองตัวคือตัวแรกคือเป็นเป็นของคอนโดเป็นฟรีทีวีส่วนตัวที่สองคือเป็นทูที่เบียร์ติดนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่แล้วมีแค่สายเดียวคือสายทูแล้วเบียร์ก็ คือเบียร์มีหน้าที่ดู <laughs> อย่างเดียว เบียร์ก็ไม่รู้จะต่อยังไงหรืออะไรยังไงว่าส่วนมากแม่กับน้องเขาจะเป็นคนเปิดทีวีนะซะส่วนใหญ่นะคะส่วนมากเบียร์ไม่ค่อยเปิดหรอกเวลาเปิดเปิดไปช่องที่เบียร์ดู แม่เขาก็จะเปลี่ยนอีกช่องนึงที่เขาชอบเบียร์เออตามใจเอออะไรอย่างงี้เบียร์ก็ส่วนมากเบียร์ไม่ค่อย น้อยมากส่วนมากส่วนมากไม่ได้เปิดแต่ส่วนมากจะปิดมากกว่านะ เพราะเบียร์นอนดึกเนี่ยเบียร์ก็เลยต้องปิดเป็นคนสุดท้าย นะคะ ก็มันดูไม่ได้ก็คงดูในเน็ตแหละอืม ยังไง ก็ ใครเชียร์อะไรก็ขอให้สมหวังนะจ๊ะ สู้ๆนะคะ เออ ก็ จริงๆก็ อยากจะให้กำลังใจทั้งสองทีมอะแต่เบียร์ แต่เบียร์ชอบสเปนมากกว่า <laughs> นี่บางคนนะเออ มีธงมีแทงบอลหรืออะไรอย่างงี้ก็ระวังตัวไว้นิดนิดนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาค่อนข้างที่จะเคร่งนิดนึงเนี่ยเนาะก็ระวังตัวนิดนึงนะคะก็ <laughs> ไม่อยากให้ทุกคนมีแบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะก็ระวังตัวนิดนึงก็ ขอให้ดูบอลสนุกสนุกนะ อืมก็ แล้วก็ก็อย่าแล้วก็ก็หลายก็มา อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะคะไม่ได้เข้ามาตั้งนานหวังว่าทุกคนคงยังไม่ลืมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เบียร์ไปทำงาน เออบางกอก International Auto Salon รู้สึกสบายตัวขึ้นมาเลย พรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นเช้าแล้วเพราะปกติจะตื่นตอนแปดโมง ทุกวันเลยอะ เออแล้วก็แบบกลับมาก็นอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเงี้ยเพราะมันเป็นเวลานอนของเบียร์ตลอดไงตีหนึ่งตีสองตีสามเงี้ย เออ โล่งอกแล้วเสร็จไปแล้วงานหนึ่งนะคะก็รองานต่อไป ค่ะสำหรับเรื่องการเอ่อ ทำบุญนะคะทำบุญทำบุญร้านของเบียร์นะคะเดี๋ยวเบียร์จะบอกรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะตอนที่ร้านของเบียร์ตกแต่งเสร็จแล้วเพราะว่า คือเบียร์แบบว่า ไม่มีเวลาตกแต่งเลยจริงๆเพราะติดงานติดงานเนี้ยออโต้ซาลอนตลอด เออสิบเอ็ดวัน ไม่มีเวลาเลยแต่ว่าก็เออมีแบบโทรคุยมีโทรคุยกับช่างหรืออะไรอย่างงี้ให้เขามาทำก่อนเป็นบางส่วนเท่านั้นอะไรเงี้ยส่วนเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเบียร์ก็จะไปตามล่าหาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เบียร์ชื่นชอบแหละ ของตกแต่งวอลเปเปอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชื่นชอบก็จะมาตกแต่งร้านไม่แน่ใจว่าจะเสร็จ ประมาณ กี่วันแต่เบียร์ คิดเอาไว้นะ ว่าน่าจะ สองอาทิตย์เป็นอย่างมากคง เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้ก็ ทำไปคร่าวๆนิดนึงแหละเออ อะไรอย่างนี้แล้วก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็เหลือแต่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่ง แล้วก็ ออกแบบนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็คงประมาณสองอาทิตย์คงจะเสร็จ ไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์นะถ้าทำเร็วๆถ้า ถ้าในสองอาทิตย์นี้เบียร์เบียร์ไม่มีงานติดต่อกันหลายวันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะเสร็จทันยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะแจ้งวันเวลาสถานที่ หลังที่เบียร์ตกแต่งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเบียร์จะแจ้งให้ทุกๆคนรู้อีกรอบนึงนะคะว่าเป็นวันไหนนะคะก็อยากจะให้ทุกๆคนมาทำบุญร่วมกันนะคะเพราะว่ายังไงเราก็ รู้จักกันในแฟนเพจแล้วได้คุยกันแล้วอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะให้มารู้จักเบียร์ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะตัวจริงเบียร์ <laughs> บอกว่าเลยไม่หยิ่งไม่หยิ่งนะคะคุยสนุกสนานได้เฮฮา ตามภาษาเบียร์นะคะติ๊งตองติ๊งตองบ้าบ้าบอบอ เออสมมติถ้าใครมาสมมติถ้าใครมาจริงๆวันนั้นก็อยากจะหาจะอยากจะให้ทำตัวสบายๆไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรเป็นกันเองเต็มที่เลยค่ะ นะคะ มีทรงมีแซวมีถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ก็เต็มที่เลยค่ะเบียร์อนุญาตให้นะคะวันนั้นนะคะ ก็อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะแบบว่าผูกมิตรกับทุกๆคนเอาไว้นะคะ อืม เนาะ เพราะตอนนี้เบียร์ก็มีแฟนคลับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะยังไม่มากพออะไรอย่างนี้แต่ก็ถือว่ามันก็ยังอยู่ใน เอ่อ โอเคอ่ะอืมหกหมื่นคน แบบ ดีใจไม่คิดว่าจะมีคนมาคลิกไลค์ให้เยอะให้ให้เยอะขนาดนี้ตั้ง หกหมื่น คนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์ให้เบียร์ทุกๆครั้งที่เบียร์โพสต์หรือทุกๆครั้งที่เบียร์ เอ่อ โพสต์รูปโพสต์ข้อความหรืออะไรงี้ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามเบียร์มาตลอดนะ ก็ ไม่รู้จะตอบแทนอะไรยังไงดีก็นะวันเปิดร้านก็มาทำบุญกันเนาะเราจะได้เอ่อ มีบุญกันเยอะๆนะคะ สำหรับคนที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาอนุโมทนาบุญกันแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่มาได้ก็อยากจะให้มานะคะเบียร์จะพยายาม ให้มันตรงกับวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะคะเพราะว่ารู้ว่าวันธรรมดาทุกคนคงจะทำงานติดงานหรือติดเรียนอะไรกันแน่ๆนะคะจะพยายามให้ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ นะคะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันในแฟนเพจนะวันนี้ก็ รักทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นนะคะ ส่วนเบียร์ก็สเปนสู้ๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันในแฟนเพจนะ